สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีทุกท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนวันพฤหัสบดี คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 16 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2564 คนวันพฤหัสบดี จะเกิดปีพ.ศ.ไหนจะเกิดราศีไหนก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวม ฟังเป็นคำแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวังในสัปดาห์นี้เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงสัปดาห์นี้เท่านั้น คนวันพฤหัสโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม Subscribe ช่อง YouTube Somma Taro ด้วย แล้วใครที่ติดตามกันมาเสมอๆและเช็คดวงด้วยกันมาตลอด ขอคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกส่งกำลังใจให้กันแล้วขอกดแชร์ให้คนละ1แชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้ส้มมะคนละ1แชร์คนละ1คอมเมนต์นะ ขอบพระคุณมากๆ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ดวงความรักเน้นๆเฉพาะเจาะจงเรื่องความรักก็ 3 คำถาม 99 บาท ส่วนใครที่อยากจะจ้างรีวิวสินค้าในราคาหลักร้อย ก็สามารถติดต่อ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้เช่นกัน แล้วก็ตกลงกันในเรื่องของรายละเอียดของการรีวิวสินค้านะคะ โอเค สำหรับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีทุกๆคน มันเป็นสัปดาห์แห่งความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรัก มันเป็นสัปดาห์ของการเจรจาพูดคุย มันจะต้องมีการพบปะใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน มันจะต้องมีการพูดคุยหรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ หรือคนวันพฤหัสบดีจะได้รับแนวทางหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับปัญหาหลายๆอย่างที่มีมาก่อนหน้านี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาเพื่อเยียวยาทุกสิ่ง สถานการณ์กำลังจะผ่อนคลาย สถานการณ์กำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันไม่ปรับปรับฉับพลัน มันจะได้รับคำแนะนำที่ดี แล้วก็มันจะมีทางออก แล้วก็มีทางแก้ไข แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ compromise หรือการประนีประนอม หรือการยืดหยุ่น การยืดหยุ่นในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะต้องเป็นอะไรที่สามารถที่จะเจอกันได้คนละครึ่งทาง ต่างคนต่างยอมให้กันและกันแล้วหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผล ในเรื่องการเรื่องงานสำหรับสัปดาห์นี้ คนวันพฤหัสบดีจำเป็นจะต้องรู้จักยืดหยุ่นบ้าง ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบไป 100% จงเดินทางสายกลาง อย่าตึงเกินไปและอย่าหย่อนเกินไปนะคะ รู้จักประเมินคน รู้จักประเมินสถานการณ์ บางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้ไม้อ่อน บางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้ไม้แข็ง เวลาไหนควรพูด เวลาไหนไม่ควรพูด เวลาไหนควรจะเป็นผู้นำ และเวลาไหนควรจะเป็นผู้ตาม เพราะฉะนั้นประเมินสถานการณ์ให้ดี แล้วในสัปดาห์นี้นอกจากว่าคนวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์จะได้พบปะผู้คน มีเกณฑ์จะได้พูดได้คุยได้เจรจาได้ติดต่อสื่อสาร ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเดินทาง หรือมีเกณฑ์การเดินทางไป หรือมีเกณฑ์การเดินทางมาของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วทำให้เกิดการพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและทัศนคติ แล้วการเจรจาจะเป็นผลสำเร็จหรือให้ผลประโยชน์กับคนวันพฤหัสบดีอย่างแน่นอน การงานคุณจะได้เป็นที่นับหน้าถือตา คุณจะได้เป็นที่ยอมรับนับถือ หรือฝีมือของคุณจะเข้าตากรรมการ เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานของเจ้านายของลูกน้องบริวารทุกๆท่านทุกๆคน ส่วนใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการค้าการขาย มีเกณฑ์จะได้ขยายตลาด มีเกณฑ์ว่าลูกค้าเก่าๆจะติดต่อกลับมา และลูกค้าเก่าๆนั่นแหละ ที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงและช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงานของการหรือว่าช่วยหาลูกค้ามาให้คุณนะคะ ส่วนคนที่ทำอาชีพอิสระจะมีเรื่องของลูกค้าเก่าๆช่วยบอกต่อ หรือแม้แต่ธุรกิจกิจการอะไรใดๆก็ตาม ช่วงนี้อาจจะต้องยืดหยุ่นตามสถานการณ์ แล้วอาจจะต้องใช้ราคาซึ่งเป็นตัวแปร บางครั้งเนี่ยการที่เราจะยืนยันการทำอะไรแบบเดิมๆอย่างเดิมๆมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะจำเป็นต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้น แต่ยืนยันว่า สัปดาห์นี้สำหรับคนวันพฤหัสบดีจะมีเรื่องดีๆข่าวดีแน่นอน มีการเจอคน มีเกณฑ์เดินทาง แล้วมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงรู้จักยืดหยุ่นให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วจงรู้จักปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ ในเรื่องการเงิน จริงๆแล้วเรื่องการเงินเนี่ยถามว่าสะดุดติดขัดไหม การเงินยังคล่องตัวดีอยู่ แต่สำหรับสัปดาห์นี้รายจ่ายเยอะมาก มันเป็นการที่เรามีรายรับเข้ามาเยอะ แล้วก็รายจ่ายก็ออกไปเยอะเช่นกัน มันเป็นสัปดาห์ของการที่เราหมุนเงินอย่างสนุกสนานบันเทิงเริงรมย์กันเลยทีเดียว แต่ในกรณีที่ใครต้องการเงินช่วยเหลือ เงินเยียวยาหรือจะไปยื่นกู้ การที่3เหรียญขึ้นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าการยื่นกู้ของคุณเอกสารจะผ่าน การกู้ของคุณจะได้รับการอนุมัติพูดง่ายๆว่า คนวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้เครดิตของคุณยังดีอยู่ ต่อให้แบกหน้าไปหาใคร คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินที่ดี หรืออาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีในเรื่องของทางออก หรือแนวทางในเรื่องของการแก้ไขทางการเงิน ในสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าดวงจะไม่ได้มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวง แต่ดวงก็ยังมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ ก็เอาเป็นว่าเครดิตยังดี ผ่อนปรนหนี้สินได้ ไปกู้หนี้ยืมสินกับใครก็มีเกณฑ์จะได้ ทำธุรกรรมการเงินอะไรไว้มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ถ้ามันเป็นสัปดาห์ของการหมุนเงิน ก็จงรู้จัก บริหารจัดการเรื่องของการใช้เงินให้ดี แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญให้ถูก สิ่งใดที่จำเป็น สิ่งใดที่ยังไม่จำเป็นก็ค่อยๆบริหารจัดการทยอยใช้ทยอยจ่าย และพยายามปรับสมดุลของรายรับรายจ่ายให้ดีขึ้นในสัปดาห์นี้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักหลายคู่หลายคน ช่วงนี้อาจจะต้องให้ความไว้วางใจกันมากขึ้นสักหน่อย เพราะว่าสำหรับบางคู่ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ณเวลานี้เป็นเพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอมกัน ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วยังอยากเอาชนะซึ่งกันและกันเนี่ย มันหาจุดนัดพบ หรือมันหาจุดตัดจุดกึ่งกลางไม่ได้ แล้วพอมันไม่มีใครยอมใคร มันไม่มีจุดกึ่งกลางตรงนี้ ปัญหาที่เรื้อรังอยู่มันก็จะไม่มีทางสิ้นสุด ปัญหาที่มันเรื้อรังอยู่มันจะไม่มีทางจบและไม่มีทางออกได้เลย เพราะฉะนั้นอะไรที่ยืดหยุ่นกันได้ก็ต้องยืดหยุ่น แล้วหันหน้าเข้ามาคุยกัน ปรับทัศนคติซึ่งกันและกัน อะไรที่สามารถยอมความกันได้ หรือลดลาวาศอกกันได้ แนะนำว่าให้ยินยอมพร้อมใจ เพราะว่าถามว่าดวงของคนวันพฤหัสที่มีคู่เนี่ย คนที่มีปัญหาจะเลิกกันไหมไม่เลิก มันไม่มีทางที่จะเลิก มันไม่มีทางที่จะจบ แต่บางครั้งคนวันพฤหัสเองกับคู่ครองเนี่ยชอบเล่นเกม ต่างคนต่างมีเกมของตัวเอง แล้วรู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ส่วนบางคู่ที่มีปัญหาในเรื่องของความไม่เคยไว้เนื้อเชื่อใจกันเลย มีแต่เรื่องของความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง อาจจะด้วยเรื่องของการเดินทาง หรืออาจจะได้ด้วยเรื่องของ การอยู่ไกลกัน มันเลยทำให้ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน อันเนี้ยอาจจะต้องหันหน้าเข้ามาปรับทัศนคติซึ่งกันและกัน แล้วคุยกัน ความไว้ใจมันจะทำให้เราเกิดความสบายใจ คุณเชื่อในตัวเขา เขาเชื่อในตัวคุณ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ส่วนคนโสดเนี่ย หลายคนอาจจะมีคู่จากการเดินทาง หรือจะได้พบคู่พบใครคนใดคนหนึ่งจากการเดินทาง การเดินทางครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง หรือมีคนแนะนำมาให้ หรือการเดินทางครั้งนี้อาจจะเกิดจากการเข้าสังคมหรือพูดคุยเจรจาอะไรบางอย่าง แล้วจะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือบางคู่บางกรณีอาจจะเป็นในเรื่องของคนเดิมๆ คนเดิมๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วผ่านไป กลับเข้ามาง้อกลับมาขอโอกาสหรือได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าเวลาที่ผ่านมามันทำให้คุณได้คิดทบทวน แล้วชั่งน้ำหนักดีแล้วว่าคุณควรจะไปต่อหรือควรจะให้โอกาสกับคนคนนี้ ลองคิดพิจารณาดูดีๆ จริงๆสัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์ที่แย่ แต่มันเป็นสัปดาห์ที่เรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวนะคะ เรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะไพ่6ดาบเป็นความหมายที่ว่าถ้า เรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ณเวลานี้ 1 จำเป็นต้องขอคำแนะนำขอคำปรึกษา 2 ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และเป็นตัวตัดสิน แล้วสถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้แนะนำว่าเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงสักหน่อย หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการถวายน้ำดื่ม และทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนด้อยโอกาส คนยากไร้ หรือทำบุญกับขอทานก็ได้ง่ายๆ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง อะไรที่คิดที่ทำอยู่ณตอนนี้ก็ขอให้ราบรื่นสำเร็จสมหวังดังใจ จะพูดจะจา จะติดต่อค้าขายจะดีลงานอะไรก็ขอให้สำเร็จนะคะ ฝากคนวันพฤหัสกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma Taro วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ